เห็นปลาจำจำ
เห็นป้าจำจำอะไร
แมวไม่ต้องกินอะไรหรอกนะ
ปลาจำจำดูนี้
กินไม่ได้
ฮัลโหล
บางจำแบบนี้
ติดดิก็สตาร์ทยังอ่ะ
จ๋า เดี๋ยวแม่ครับมา
12
มาใช่แกถูกมาแล้วค่ะแม่
โอ้อีกตั้งไกล
แม่เคยเห็นปลาหินไหมคะแม่
เป็นยังไงปลาหินแม่ไม่รู้จัก
ปลาหินมันจะแข็งแข็งมาก
โอ้แม่เคยเห็นแต่ปลาไอเนี่ย ปลาอะไรนะ ปลาอะไรนะ
ปลาตะโก้เหรอ
ไม่ใช่ปลาที่มันแข็งจนกลายเป็นก้อนหินน่ะ ปลาอะไรนะปลาที่มันกลายเป็นไดโนเสาร์ไดโนเสาร์อ่ะ
ปลาไม่ใช่
ไม่ใช่ที่แบบว่า ที่มันนานๆอ่ะพอนานๆไปแล้วมันจะกลายเป็นซากอ่ะ
มีแต่พวกเรียนจบน้อยทั้งนั้นเลย
อ๋อไม่ใช่ปลาโลมาแล้วมันปลาอะไรล่ะ
น่าสมเพชจริงก็ตับตะไคร่ไปหาเอ้ย
ใส่กางเกงกลับด้าน
ปลาจำจำปลาจำจำไม่เกี่ยวอยู่ในนี้ว่ะ
เออนอนเล่นไปเลยเนี่ยนอนเล่นสบายเลยเนี่ยเอาป่าลงมานอนเลยสบายเลย
ปลาจำจำ
อืม
ไปตรงนู้นเลยเหรอ
มันไปได้เนี่ยมันไปเดินไปได้หมดแหละพี่น้องก็เดินไปติเอา
ไม่ขอไปตรงนู้น
เออเนี่ยเดินไปเนี่ยเอาเดินไปเอา เออเดินไปเลย
แม่กลัวตก
ไม่ต้องกลัว เห็นไหมไม่มีใครเล่นเขาปิดเพลงแล้วเห็นไหม